ชานเกมเมอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้น้องพันหมีไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาจากตลาดแรงฮะ น้องน่ารักมากเลยฮะ แต่ความน่ารักของน้องนั้นเต็มไปด้วยปริศนา และเรื่องไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น โอ้วันนี้มีบอลโลกนี่ ดูนั่งดูบอลชิวๆดีกว่าเรา
เอ้ยพ่อชันมันมีซื้อตัวอะไรไม่รู้มาจากตลาดแรงอ่ะ
ฮะ ฮะ ไหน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 นี่เยอะตัวอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงไง
สัตว์เลี้ยงใหม่เหรอ มันอยู่ตลาดแรงเหรอ
สัตว์เลี้ยงของเราใช่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหรอฮะเนี่ยอุ้ย
ก็เห็นว่ามันถูกดี
น้องน่ารักอ่ะ น้องน่ารัก
ดู
Wow.
ชื่อว่าอะไรบูเหรอ
พันมีตั้งชื่อให้มันแล้ว
อ่ะออแล้ว
ชื่อว่าบล
บูลูโอเคเอ้ยมันมีอะไรบนหัวน้องด้วยอ่ะ
น้องเขากำลังจะสื่อบอกว่าน้องหิวเขาแล้ว
อ๋อหิวเข่าแล้ว โอเค น้องหิวเข่าแล้ว
โอ้ยหิวเขาหิวเขา
หิวเข่าหิวเข่าเป็นลูกแอปเปิลอ่ะเอาแล้วเราต้องไปตรงไหนฮะ
หิวเขา หิวเขา นี่นี่มานี่มานี่ห้องครัว
เราต้องไปตรงไหนฮะอ๋อโอเคฮะ
มาหาอาหารให้น้อง
เอาเหินเอาเหินโอ้โหโอ้โห
นี่แอปเปิ้ล
อุ้ยมีนี่ตู้อุ้ยตู้เย็นโอเคฮะ
กินซะกินซะ เอ้าเอ้า
เอาเอาเสียงกินด้วยมีเสียงกินด้วยเฮ้ยน้องอ้าปากด้วยเนี่ยน้องอ้าปาก
เอ้า
อร่อยไหมน้องอร่อยไหมน้องเออน้องเอออุ้ยน้องกินเก่งมากเลยอ่ะให้อาหารน้องแล้วให้อาหารน้อง
งม ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ยุ่งยุ่ง โอ้โอ้
เอาเอา
โอ้
เอาทำไมน้องหมุนไปงั้น
โอ้หมุนติ้วเลย
เฮ้ยน้องอ้าปากเกอร์เลยฮะ เยอะอร่อยไหมฮะอร่อยไหมฮะโอเคโอเคฮะช่วยให้อาหารน้องฮะโอเคฮะ
อ่า ฮู้หมดแล้ว
ล้างบ่อคืออะไรล้างบ่อ
อาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำให้น้องเหรอฮะโอเค
ไม่ใช่ล้างบ่อเออจริงด้วยเขาเขียนว่าล้างบ่อ
มันล้าง
อ่ะล้าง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 
ล้างบ่อทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ล้างบ่อกันเถอะถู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 
อ๋ออุ้ยมีฟองมีฟองขึ้นด้วยอ่ะอุ้ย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 ถูน้องน้องก็กิ้งไปกิ้งมาฮะ
ถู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 โอ๊ยอยู่นิ่งๆดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่จะล้างอาบน้ำให้น้องหรือจะรังแกน้องฮะ
อยู่นิ่งๆสิ ก็ทำความสะอาดไง
โอเคฮะ
พ่อชานนี่มันสบู่หรือปูนซีเมนต์ นี่มันสบู่หรือปูนซีเมนต์
อันนี้ทำอะไรอ๋อนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ถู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 
นี่อุ้ยเอาน้ำอ๋อล้างแล้วเอ้า
โอ้ สะอาดแล้วอุ๊ยน้องป่วย
อาบน้ำอุ้ยอาบน้ำเยอะไปหน่อยอ่ะน้องป่วยเลยอ่ะ
ให้ยาป่วยให้ยาป่วยพ่อจันเขาเขียนว่าให้ยาป่วย
ทำไงอ่ะ ให้ยาบวย
ให้ยาป่วย
ให้ยาโบให้ยาโบให้ยาบวย
ให้ยาโบ
ให้ยาโบอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงยาอยู่นี่
เพื่ออะไร ไหนว่ายา เออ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 
นี่นี่นี่ยาอยู่นี่ยานี่
เออเด้อ
นี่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 โอ้ยอาปากอาปากรอเลยฮะอาปาก
โอ๊ย เกะกะ เกะกะ
น้องน้องอาปากรอเอากินไปโอเค
โอ้
อุ้ยอันเนี้ยทำไมเป็นลูกเบสบอลน่ะ
อยากเล่นบอลโอ๊ย อยากเล่นเดี๋ยวก็เอา
อ๋อน้องอยากเล่นอ๋อเล่นบอลเหรอเอาเราเอาเดี๋ยวไปไหนไปไหน
นี่ไง
อะไรอ่ะ
มาเล่นบอลกันเถอะเอา
อ๋อเล่นบอลเหรอฮะ
ปึ้งนี่ไง
อุ้ยอันนี้เล่นบอลหรือรังแกน้องเนี่ย
เล่นบอล
อุ้ยอย่าเกน้องอุ้ยน้องอยากเล่นแบบนี้เหรอ
อ่ะ ใช
ไหน่ไหนไหนอะ
นี่
โอ้ย
เอ้ยหัวสัก
โอ้ยไหนอะเดี๋ยวเราผู้ชายขอขอลองหน่อยขอผู้ชายขอลองหน่อยดี
อี
เอาเอ้าทำไมง่วงแล้วอ่ะ
เอาแป๊บเดียวก็ง่วงแล้วโอ๊ยอะไรเนี่ย
เอา เอาน้องน้องง่วงแล้ว น้องง่วงแล้วทำไงอ่ะ
อ่ะพ่อชานพาน้องพาน้องไปนอนหน่อย
เอาเอาอย่าโยนน้องแรงเดี๋ยวน้องไม่หลับ
พาน้องไปนอนหน่อยนี่ไงห้องนอนอยู่นี่จ้า
ห้องนอนห้องนอนห้องนอนอยู่ไหนอะ ห้องนอนอยู่นี่อยู่นี่โอเคโอเค
โอ้โห
น้องน่ารักอ่ะน่าเลี้ยงอ่ะโอเค
พี่น้อง โอ้
เฮ้ยน้องตาชะม้อยชะม้อยลงแล้วอ่ะ
เรามานอนกันเถอะอุ๊ย
เอาไปไปนอนเออเอาทำไมนอนไม่ได้เอาเอา
นอนนอน กด E ค่ะกดกดกด
คืออะไรอ่ะ อ๋อโอ๊ยอ๋อต้องปิดไฟก่อนอ๋อนอนแล้วฮะโอเคฮะเอ้าเสียงเคาะประตูอ่ะ
โอ้ใครมาครับเนี่ยอืม
เอ้า เอ้าใครมาเคาะประตูอ่ะ
คุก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 
ไหนอ่ะ
ใครมาบ้านครับเนี่ย
อะไรอ่ะ เอ้าอะไรเฮ้ยเฮ้ยมีน้องอีกตัว
อุ้ยนอน นอน น้องเป็นใครเนี่ยไปจุ่มไปไปจุ่มไปจุ่มขี้หมามาจากไหนเนี่ยทำไมเหลืองลอยขนาด
อุ้ย มีบูแล้วก็บูลีน่า
บูลีน่าอะ
น้องบูลีน่า
โอ้ยหิวเข่าหิวเข่าอีกแล้ว
เอาหิวเข่าเหรอเอาแล้วน้องบูเนี่ยจะอุ้ยทำไมดูแลน้องใหม่อ่ะเดี๋ยวน้องบูนี้ก็อิจฉาหรอก
โอ้ ปลุกน้อง
อุ้ยให้อาหารน้องบูนี้ด้วย
เดี๋ยวเขา อุ๊ยไม่ต้องอิจฉานะบ
เอูอเอานี้เนี่ยเอานี้เอาอาปากอาปากเหรอ อาปากเหรอ นี่มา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 กินเรามากินกันโอเคเราให้นายแล้วเอ้าเฮ้ยอาหารหมดตู้แล้วอ่ะไม่พอทำไงอ่ะ
แหม สวยแล้วดูแลน้องให้ดีๆนะไปละ
เอาแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่ข้างบนข้างบนอ๋อชั้นข้างบนก็มีเอาเฮ้ยมีอันนี้ด้วยนี่
อุ๊ยมีน้ำมีไอติม
แซนด์วิชมีแซนด์วิชฮะเอากินไปเอากินเก่งซะด้วย
อุ๊ยมีซูชิ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโยกเฮ้ยโยก
คือ อาจารย์ค่ะหนูสงสัยว่า
อ่ะเฮ้ยอาปากเหรออาปากเหรอ
ซูชิบ้านใครเขาเอาไว้ในตู้เย็น
อ่า เอาซูชิไงเก็บไว้กินนานๆนะฮะเฮ้ยเอาไป
หนูน่ารักจังเลย
เอาไม่กินแล้วอิ่มแล้วอ่ะบูกินอิ่มแล้วอ่ะเอาอิ่มแล้วทำไมจะอ้าปากอ่ะเฮ้ยทำไมไม่กินแล้วอ่ะ
ไอศกรีม เอ้ย โอ้โอ้ <chuckles>
เอา อะไรอ่ะเอาอ๋อโอเคโอเค
อ๋อนี่ไปซื้อของชำอ๋อ
อ๋อไปซื้อของชำอ่ะอ๋อเราต้องไปตลาด
ดูแลน้องให้ดีล่ะดูแลน้องให้ดีเข้าใจไหม
อ่าฝากน้องด้วยนะฝากน้องด้วยนะโอเคไหมโอเคไม่ต้องอิจฉาน้องนะไม่ต้องอิจฉาน้องเรารักกันรักกัน
ฝากน้องด้วยแป๊บนึงนะ เอาเอาบูออกก่อนนะเอาบูออกก่อน
โอเคไปเข้าตู้เย็นไปเลยเข้าเข้าตู้เย็น
เอาน้องยัดเข้าตู้เย็น <chuckles> ยัดเข้าตู้เย็น <chuckles> ยัดเข้าตู้เย็นเลยเอาเอาเอา <chuckles>
เข้าได้ป่ะเข้าได้ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้ย
<chuckles>
ดูแลน้องฝากฝากฝากให้บูดูแล
ฝากดูแลน้องด้วยนะ
เออ เออฝากดูแลน้องด้วยเอออย่ารัง้แกน้องนะอย่ารังแกน้องนะเออไปเดี๋ยวไปตลาดแป๊บเดียวไปตลาดแป๊บเดียวเดี๋ยวมาโอเค
โอ อย่ารังแกน้องนะ ตัวเหมือนนึกไปก่อนตุ๊กตุ๊ก
โอเค
โอ้
โอเคเอ้าน้องหายไปไหนอะเอ้า
ยอ้าวแล้วน้องอ่ะ น้องพาไปไหนอ่ะฮะ
น้องบูน้องไปไหนแล้วโอ้
วางบูไปที่
เฮ้ยนาย
ยัง
เดี๋ยว วางบูไว้ที่เตียงนอนแล้วหลับฮะอ๋อง่วงนอนแล้วฮะ
อ้าว ทำไมสั่นขนาดนั้นอ่ะบูสั่นจังเลย
เออทำไมดูมีพิรุธยังไงไม่รู้แล้วน้องหายไปไหนอะ
เออที่นอนเหรออ๋อนี่นี่
แล้วที่นอนอยู่ไหน
นี่ไง <chuckles>
หาที่นอนไม่เจอเอาไปไปง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วแล้วน้องไปไหนแล้วอ่ะบูน้องไปไหน
โอ้โอ้ติด ไม่
มีพิรุธนะเนี่ยมีพิรุธนะเนี่ยเราอ่ะฮะ
ไม่รู้ ตัวสั่นเลยนะเราอ่ะปิดไฟแล้ว
อ่านายมีพิรุธนะอ้าวปิดไฟปิดไฟนอนนอนนอน
นั่นนั่นนั่น
โอเค
เออ
โอเคสำรวจเบื้องหลังชั้นวางฮะทำไมอ่ะชั้นวางเป็นไรอ่ะ
เอ้ยบูบูเป็นไงบ้างบูบูบู
เฮ้ย ไหนบูบูเฮ้ยอะไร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 ทำไมโยนทิ้งอ่ะอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ดูหน้าบูสิ
อะไรอ่ะไหนอ่ะ
ดูหน้าบู ดูหน้าบู
เฮ้ยทำไมบูหน้าอย่างเงี้ย
บู บูไปศัลยกรรมมาเหรอลูก
อุ้ยโอ้ทำไมหน้ามันบูบูอย่างนั้นอ่ะ
พระชาน
อุ้ยทำไมน่ากลัวอุ้ยดูดูดูตามันดิโอเคเขาบอกให้สำรวจตรงนี้ฮะ
บู บู บูไปศัลยกรรมหน้าที่ไหนคะลูก
มัน มันมีอะไรอ่ะตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
มีเสียงแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะ
เฮ้ยทำไมมีเสียงแอะแอะเหมือนมีเฮ้ยทำไมมีเสียงแนทแนท
มีพิรุธ เฮ้ยเปิดเปิด
อะไรอ่ะ
เปิด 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 เฮ้ย
โอ้ยโอ้
อุ๊ย
ยโอ้ยเปิดเปิดเปิด
อุ๊ย มีขี้ด้วยอะ
เฮ้ยมีทางลับอ่ะเฮ้ยทำไมมีขี้ตรงเนี้ยบูมาขี้ไว้เหรอ
เก็บขี้ไว้ เก็บไม่ได้
เอ้ามีเสียงตดด้วย
เฮ้ย เฮ้ย น้องน้อง
<laughs> อะไรอ่ะ อ้าวนี่ไงน้องหายไปนี่บูบูนายโอ้นายอิจฉาโอ๊ยตกใจ
น้อง
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
เออ เอา เอา เอาเอา
เอาเขาบอกว่าให้ให้ไปหยิบเชื้อเพลิงฮะของเหลวฮะ
บู เออเออ
ที่ห้องครัวฮะแล้วก็ไปหยิบปืนระเบิดที่ห้องเล่นครับไปที่ห้องครัวฮะห้องครัวโหวตโหวตนี้กันนะฮะ
เออเออ งั้นเรา ห้องห้องครัวห้องครัว โหวต โหวต โหวตห้องครัว
โอเค
ห้องครัว
ไปที่ห้องครัวก่อนฮะนี่นี่อยู่ตรงนี้ฮะ
โอเค เออ
เดี๋ยวอาจารย์เปิดก่อนนะฮะ
โอ้โห ตกใจ
โอเคได้แล้วตอนนี้เราโอ้ยเราโดนเจ้าบูมันอุ้มอยู่อ่ะเราขยับไปไหนไม่ได้อ่ะ
เป็น เออ ใช่ อุ๊ยมีขี้อีกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาบอกว่าห้องของเล่นใช่ป่ะปืนอ่ะมันมีปืนด้วยเหรออาจารย์ไม่สังเกต
เหรอ
มันมีปืนด้วยเหรอไหนอะ
อ่ะไหนดูดิ
ไหน
เอ้ยนี่ไง
อ๋อนี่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 ปืนปืนปืนนี่ไงนี่ไงนี่ไงปืนโอเคโอเคโอเค
กดกดอี นี่ไง กลับไปที่ห้องนอน
กลับไปที่ห้องนอนกลับไปที่ห้องนอนนี่ห้องนอนห้องนอนบทบทห้องนอนเออโอเคโอเคเฮ้ยเดินได้แล้วเดินได้แล้วเดินได้แล้วโอเคโอเค
นี่นี่นี่ โหวตโหวตโหวตห้องนอน อุ๊ย อุ๊ย ทำไมตะกี้
เฮ้ยเขาบอกให้เราหนีเดินออกไปผ่านห้องประตูฮะเฮ้ยเดินเดินออกไปผ่านประตูหน้าฮะไปเลยฮะไปเลยแล้วเราบูอยู่ไหนอะอุ้ยนี่นี่นี่มันกำลังกินอะไรอยู่อะ
ฮะ เฮ้ยอย่า เงียบ
เฮ้ยอุ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันรู้ตัวเดี๋ยวมันรู้ตัวไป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 
ตุ๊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 
ไปเลยโอ้ยโอ้ตกใจเอ้า
เออ บู
มันมาไวมากเลยอะ
บูมันวาร์ปมาเนี่ยวิ่ง
มันบอกให้วิ่งอะวิ่งหนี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 
วิ่ง
เอาตายผัดมีตาย
เอ้
เอามาถึงก็ตายเลยอะโอ้ยเขาบอกให้อะไรอะเปิดเตาอะเปิดเตาเตาอยู่ไหนก่อนเตาอยู่เฮ้ย
ย ช่วยด้วย
เฮ้ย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 มันเดินเร็วมากเลยอะ
สัตว์ นี้แล้ว
ผัดหมี่หัวขาดไปแล้ว
เบร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเตาก่อนเปิดเตาก่อนนะเปิดเตาก่อนนะโอเค
อุ๊ยบลู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแล้วอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรเอาปืนวางบนนี้เหรอ
บู เขาชา
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเอ
บูนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
อ้าวมาได้แล้วฮะเอา
อุ๊ย เออพระชานช่วยเอาศพพันหมี่ไปสวดอภิธรรมด้วยสิ
โอเค เอา ทำไมผัดหมี่อยู่ตรงนี้ ตายก่อนเพื่อนเลย
เบรอ เดท
เอาเขาบอกให้หนีฮะออกออกฮะออกฮะโอเค
เดท โอ้โห
เย่ผ่านเอา
ว้าว
เอา บ้านบ้านบ้านไฟไหม้
เออ
เอาแต่คุณหนีได้ฮะโอเคคุณรอดชีวิตฮะ
คุณรอดชีวิต
โอ้โหแต่เพื่อนตายฮะเพื่อนอิจฉาคุณแน่นอนฮะ
จาก เพื่อน ช้า
โอเคฮะโอเคฮะ
โอเค เดี๋ยวจะบอกเลยตะกี้นะคะทุกคนบูนิสัยไม่ดีอ่ะเตะศพหนูจนแขนหลุดเลยอ่ะ
สรุปพัด ฮะ ตายเลยเหรอฮะ
เตะจนแขนหลุดเลยอ่ะ
โอเคฮะเฮ้ยแต่แบบนี้มันมีฉากจบหลายแบบนะฮะต้องให้
ได้ต้องให้ทุกๆคนไปเล่นเองแล้วนะคะ
อ่า นะฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ
เย้ ใช่
สวัสดีครับเย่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 
เย้ เย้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 
ฐานเกมเมอร์